นะคะได้มาพบปะกันนะคะ ในวันนี้โดยนะคะถนนคนเดินนราธิวาส
ทีมนี้นะครับ วันนี้เป็นวาระพิเศษ นะครับที่ แก่คนนราธิวาส นะครับผมไปร่วมเด็กเล่นแรงต่างแต่ละที่ปีนี้เราเห็นว่า ในที่ ทุกอย่าง เหลือแต่ AK แล้วที่ก็ขออนุญาตไปนะครับส่วนที่3รถแต่ละคันเนี่ยนะครับเติมน้ำมันไม่ต่ำกว่า20 ลิตร แต่ว่าเป็นอะไรที่ท่านอาจจะไม่เคยเจออะไร ใครสามารถอยู่ได้ถึงณวันนี้ถือว่าโชคดี จะมีคนมาเที่ยวนราธิวาส มากขึ้น นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับกันไปแล้วนะฮะ โอเคอ่ะเดี๋ยวต้องบอกกันว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นกันแล้วเราก็จะกลับ
น้ำก็ไม่กินนะ ขอบคุณค่ะ
อะไรจับเลย
ใช่ใช่ ออกช่อง
มาแล้วฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ว้าวโอเค จะเริ่มจากอะไรดี นี่เราขายอะไรครับ
ขยำ
ข้าวยำ แล้วนี่คือ
ขนมครับ
อันนี้คือ
ข้าวต้มมัด
ไอ้อย่างนี้กับอย่างนี้ต่างกันยังไงฮะ
ต่างกันอันนี้มีกล้วยข้างในค่ะ อันนี้มีถั่ว
อันนี้มีกล้วย อันนี้มีถั่ว งั้นขอแบบเนี่ย
กินสดๆเลย นำมาละแซฮะ
อะไรนะ
นี่กะละแซละแซ
ละแซ
ใช่ค่ะ
มาจากขนมจีนนะฮะแต่เป็นอาหารของชาวมาลายู
มาดูละแซ
ชิ้นที่10 บาท5ชิ้นค่ะ
กะเราเป็นอาหารของคนชาวมาลายูที่ฮะที่ทาน จะคล้ายเหมือน
เป็นแว่นๆอย่างนี้เลยฮะ
ปลาครับผสมกัน
อ่ะอันนี้ลองฮะลองฮะ original ฮะลองฮะลองฮะ
โทษครับ
โอเค อ๋อ นี่คือละแซ
ใส่ผัก
งั้นไม่หยุดเลย อร่อย เหมือนน้ำยา แต่ โอเค ครับ โอเค มา อร่อยมากอร่อยมาก อร่อยครับ เคบับ ผมเล่าให้ฟังก่อนครับว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ยมันเป็นคอนเทนต์ในเพจนันเอก55ชื่อว่า On the Way On the Way คือการที่พวกเราจะไปทำอย่างนี้แหละครับเราจะเอารถบ้านเราไปตั้งแคมป์ ในที่ที่เป็นงานประจำจังหวัดถนนคนเดินเพื่อจะเปิดโอกาสให้ผู้คนได้มาเจอเรา เพราะผมมีความรู้สึกว่าบางทีเราอยู่แต่ในจอครับเราทำออนไลน์อ่ะเราอ่านแต่คอมเมนต์ ผมมีความรู้สึกว่า ผมก็เลยอยากจะเจอคนจริงๆตัวเป็นๆมากเราก็เลยทำคอนเทนต์นี้ และที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไปมาหลายจังหวัดมาก เหตุผลในการไปในแต่ละจังหวัดก็จะต่างกันไป เหตุผลที่มานราธิวาสเพราะว่าผมมีเพื่อนสนิทที่โตมาด้วยกันเลยครับเป็นคนนราธิวาส เป็นประธานกลุ่มมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์ชื่อว่า JK Rider ซึ่งเมื่อวันที่ 20 21 เขามาทำกฐินที่วัดฉันทสนานที่ตากใบ ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าอ่ะพวกกลุ่มมอเตอร์ไซค์เขาจะมากฐินเพราะนั้นวันที่ 22 ผมมาไลฟ์สดที่นี่แล้วกัน พวกเราก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์จากกรุงเทพแต่วันที่ 19 ขี่มาเลย 1,200 กิโลเมตรมาเลย วันก่อนเรา จัดงาน เรี่ยรายเงินทำกฐินเรียบร้อย เมื่อวานมีคอนเสิร์ต 12 ปีกลุ่ม JK Rider เรียบร้อยวันนี้ สมโภชกฐินเรียบร้อย ก็นี่ถึงเวลาที่เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไปเดินตลาด แล้วก็เปิดโอกาสให้บรรดาแฟนคลับคนที่เขาติดตามงานเราเนี่ยเดี๋ยวก็เปิดมา แจกลายเซ็นนู่นนี่อะไรเงี้ยครับนี่คือสิ่งที่เราจะทำ
ใช่ค่ะ
ซึ่งนี่เป็นครั้งที่สองที่ผมมานราธิวาสครับครั้งแรกก็คือเมื่อประมาณเดือนที่แล้ว
เดือนที่แล้ว
มา survey ก่อนเพื่อที่จะมาจัดงานเนี่ยครับ สิ่งที่ผมพบก็คือหนึ่ง ที่นี่อากาศดีมาก อาหารอร่อย
อาหารพื้นบ้าน
แล้วก็ ผมว่า ผมคิดเอาว่าคนใต้ก็จะต้องมีความเป็นคนใต้ว่าไงพี่บ่าวนั้นปันนี้อะไรเงี้ยปรากฏว่านราธิวาสต่างออกไปนราธิวาสเขาจะเหมือนเขาจะพูดมาลายู เราฝึกคำนี้ฮะ สตู เดี๋ยวเวลานับเลขอ่ะ
ซาตู
สตู
ดูวอ
ดูวอตีกอนับ1 2 3อะไรเงี้ยผมว่าเอ๊ะ เขาไม่ได้พูดภาษาใต้เขาพูดภาษาถิ่น
เขาพูดภาษาถิ่น
เนี่ยฮะการแต่งตัวจังหวะอะไรต่างๆจะมีความต่างออกไปแล้วก็ทะเลสวยมาก
ทะเลสวย
แล้วก็นั่นแหละฮะไปไหนมาไหนอะไรก็อร่อยไปหมดผู้คนก็น่ารักมากนั่นแหละครับมีความสุขมาก ครับเดือนตุลาคมละ อีก2 เดือนก็จะหยุดปีใหม่ ผมเชื่อว่า destination ในการที่คนจะเดินทางไปท่องเที่ยวอ่ะ ทุกคนมีภาพในหัวแล้วจะไปเที่ยวที่ไหนแต่ผมเชื่อว่าน้อยคนจะนึกถึงนราธิวาส ผมอยากให้มาที่นี่ครับ นราธิวาสมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายที่คุณจะนึกไม่ถึงเลย แต่ก็เข้าใจว่า ข่าวที่เราเสพมาว่าเนี่ยว่ามีเหตุการณ์นู่นเนี่ยผมมีความรู้สึกว่านั่นเป็นสิ่งที่เราเข้าใจกันไปเอง อันนี้ก็พูดตรงๆพอบอกเพื่อนจะมาบอกเพื่อนว่าจะมานราธิวาสเอ้ยมันนู่นนี่นี่นั่นหรือเปล่าทุกคน มีภาพจำอย่างนั้นซึ่งมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ดีว่าปลายปีนี้ผมเชื่อว่าจากที่เรามาไลฟ์สดกันและก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็รีวิวร้านอาหารนู่นนี่มากมายเนี่ยเชื่อว่าในปลายปีนี้เนี่ย จะทำให้ นราธิวาสจะกลายเป็น จุดหมายในการท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนั่นแหละครับเพราะฉะนั้น นราธิวาสผมแนะนำนราธิวาสปัตตานียะลา3จังหวัด พรุ่งนี้เราจะขี่มอเตอร์ไซค์ ไปเบตงกันไปดูทะเลหมอกอายเวงนั่นแหละครับ ก็ถือว่า เป็นการ เปิดภาพใหม่ๆให้กับนราธิวาสด้วย นั่นแหละครับ
เรียกว่าเขื่อนท่าพญาสายอะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งของ ช้อปปิ้งนะครับสำหรับคนนราธิวาสนะครับจะมีทุกวันเสาร์จะเป็นตลาดถนนคนเดินนะครับเราก็พยายามจะสร้างบรรยากาศเพื่อจะได้เชิญชวนพี่น้องนะครับในจังหวัดนราธิวาสแหละมาช้อปปิ้งมาซื้อของนะครับแล้วก็เราก็อยากจะให้มีการจัดงานอีเวนต์แบบนี้บ่อยๆนะครับเพื่อจะได้ดึงคนเข้ามาใช้แล้วก็เพื่อเศรษฐกิจนราธิวาสได้ขับเคลื่อนไปวันนี้เราก็มีน้าเน็กมาแล้วก็มีทีมงาน JK Rider เข้ามาช่วยโปรโมทนะครับตลาดถนนคนเดินของเรานะครับมีฮาร์เลย์กว่า200กว่าคันนะครับก็ไม่ใช่เรื่องง่ายฮาร์เลย์บางก๊วนก็มาจากประเทศลาวนะครับ แล้วในส่วนของน้าเน็กเองกับแก๊งฮาร์เลย์ของทีมงานน้าเน็กเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์จากกรุงเทพ 1,200 กว่าโลมาเพื่อโปรโมทของเทศบาลเมืองนราธิวาสเรานะครับวันนี้เราเองน้าเน็กก็จะมารีวิวอาหารอร่อยๆให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวเมืองนราธิวาสครับก็อยากจะเชิญชวน มาบ่อยๆนะครับแล้วผมก็พยายามอยากจะให้มีการอีเวนต์ บ่อยๆเพื่อให้คนได้มาชิมแล้วก็มาช็อปเมืองนราธิวาสเราครับผม ครับขอบคุณ